สอบถามกันเข้ามาเยอะถึงเหรียญปราบฮ่อพอจะมีราคาไหมครับแท้หรือไม่แท้พ่อแม่ผมให้มาอ้าวมาดูกันอีกทีสิว่าที่ท่านได้มานั้นเป็นเช่นไรไปชมรายละเอียดกันเลยครับ
ใครไม่เหรียญปราบฮ่อหยิบขึ้นมาครับแล้วดูเปรียบเทียบไปด้วยกันว่าของใครราคาล้านสองหรือเก้าสิบเก้าบาท ก่อนอื่นจริงๆแล้วเหรียญนี้ผมเห็นแล้วก็ชอบนะครับถึงจะมีนักสะสมบอกว่ามีขายราคาเก้าสิบเก้าบาทแถวปากคลองตลาดในกทมหรือตรงไหนอีกสักที่หนึ่งผมก็จำไม่ได้ละ แต่อีกหนึ่งที่เล่าขานจากนักเก็บสะสมคนเก่าคนหนึ่งบอกว่าเหรียญนี้ได้สร้างขึ้นมาหลังจากนั้นด้วยกันสามรุ่นแต่ไม่ทราบแน่ชัดว่าสร้างขึ้นมาแจกในงานอะไรหรือสร้างขึ้นมาเพื่อ เป็นเงินตราสำหรับใช้จ่ายแต่ก็ยังไม่ทันได้กำหนดที่ชัดเจนว่ากี่สตังค์กันแน่ แต่เหรียญนี้ที่สร้างขึ้นมาครั้งหลังนั้นคือของจริงนะ แต่ที่ปลอมก็คือปลอมจากของที่สร้างจากครั้งหลังนี้นะครับงงไหมครับนะซึ่งอันนี้มาจากที่ว่ามีขายราคาเก้าสิบเก้าบาทที่นักสะสมพูดกัน ส่วนเหรียญนี้นั้นก็มีราคานะครับหาเล่นกันอยู่ระหว่างเก้าสิบเก้าบาทถึงสี่ร้อยเลยนะครับนะขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นและตามสภาพนะครับ คือผมชอบตรงลวดลายของพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ห้านะครับถือว่าองค์สวยงามคือถ้าใครชอบนับถือองค์รัชกาลที่ห้าเขาก็จะไม่สนใจนะเช่ามาหมด แต่เอาละว่ามาเสียยาวครับ ทีนี้จะมาเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้ดูไปด้วยกันครับคือดูเพียงจุดเดียวพอครับเอาละครับใครมีหยิบเหรียญขึ้นมาครับใครมีเหรียญปราบฮ่อแท้ไม่แท้เผื่อโชคดีมีเงินหนึ่งล้านสองรวยๆไม่ต้องถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันเลยครับ แต่เอาจริงนะครับเหรียญนี้แล้วใครมีน้อยที่เขาจะมาอวดโชว์กันนะครับนะไม่ค่อยได้พบเจอกันสักเท่าไหร่ เอาละครับกลับมาดูการเปรียบเทียบนะครับว่าของใครเหรียญปราบฮ่อแท้หรือไม่แท้กันต่อนะครับ ไม่ต้องไปดูตัวอักษรระยะห่างโน่นนี่นั่นครับมาดูตรงควานช้างที่เดียวพอครับ ถ้าของใครควานช้างหน้าเหมือนลิงอันนี้ต้องขออภัยนะครับเปรียบเทียบแบบนี้นะครับเพื่อความชัดเจนนั่นคือไม่ใช่เหรียญปราบฮ่อที่ราคาเป็นล้านสองแน่นอนครับดูดีๆนะครับเห็นไหมครับนะชัดไหมครับความแตกต่างนะครับนะเพราะว่าเขาอาจจะไปทำผิดตรงที่ว่าชะงอยหมวกนะครับกลายเป็นหน้าเหมือนลิงไปเลยนะครับแต่จะปลอมจากเหรียญที่สร้างครั้งหลังที่คนเก็บของเก่าเล่ากันมานั้นก็ค่อยว่ากันนะครับสังเกตไหมครับว่าถ้าเหรียญปราบฮ่อแท้จะเป็นนายทหารควานช้างนะครับที่เหมือนสวมหมวกแล้วก็มีชะงอยหมวกลงมาด้านข้างแบบนี้นะครับท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับ กลับไปเช็คดูดีๆ ใครมีรวยไม่ต้องถูกหวยรางวัลที่หนึ่งถึงร้อยหนกันเลยนะครับ ติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่โตหลงกรุงแชร์ทุกเรื่องราวเพื่อสาระและบันเทิง